ฝั่งห้องผู้ป่วยระบบทางเดินหายใจนะคะ ฝั่งระบบทางเดินหายใจนะคะ จะมีทั้งหมด 8 ห้องนะคะ กฎและข้อปฏิบัติที่อยู่ในหอพักผู้ป่วยนะคะ
ห้ามนำเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด ยกเว้นโทรศัพท์มือถือ หากฝ่าฝืนและเกิดความเสียหายทางโรงพยาบาลไม่รับผิดชอบทุกกรณี การเข้าเยี่ยมคนไข้เยี่ยมได้ 1-2 ท่าน ไม่อนุญาตให้เข้าเฝ้าแบบค้างคืน ยกเว้นกรณีที่คนไข้ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ ประตูจะล็อกในเวลา 22 นาฬิกาและเปิดในตอนเช้า ห้ามสูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์หรือสิ่งของมึนเมาในห้องพักผู้ป่วยเด็ดขาด หากฝ่าฝืนมีโทษปรับจำนวน 2,000 บาท
ทางฝั่งติดเชื้อนะคะ จะมีถังผ้าสกปรก ถังผ้าติดเชื้อ แล้วก็ถังขยะติดเชื้อค่ะ ภายในห้องพักนะคะ จะมีเสื้อผ้า น้ำดื่ม กริ่ง ไว้กดเรียกเจ้าหน้าที่นะคะ